สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาออกกำลังกายนะครับ ผมก็จะมี2ท่านะครับวันนี้ครับเป็นท่า squat ผมจะขึ้นสุดลงสุดนะครับและก็จะเป็นท่าดันพื้น ขณะขึ้นลงผมจะกำหนดลมหายใจนะครับหายใจเข้าหายใจออกครับ เพื่อที่จะให้ตัวเองไม่เหนื่อยมากครับเพราะการออกกำลังกายก็ มีส่วนนะครับ ถ้าเราหายใจผิดวิธีเราจะเหนื่อยมากครับ ก็ขณะขึ้น ก็หายใจออกขณะลงก็หายใจเข้าครับ แล้วก็เป็นท่าดันพื้นผมจะขึ้นสุดลงสุดนะครับ จะช่วยแกนกลางลำตัวแล้วก็หัวไหล่ ได้กล้ามทุกส่วนของร่างกายนะครับ เอาเท่าที่เราไหวนะครับขึ้นสุดลงสุดได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับสัก5ครั้ง10ครั้งก็ได้ครับถ้าเราทำถูกวิธี ถ้าขึ้นสุดลงสุดถูกวิธี แล้วก็กางแขนออกเท่าหัวไหล่ครับขึ้นสุดลงสุด ถามว่าทำไวทำได้หลายที แต่ถ้าขึ้นไม่สุดลงไม่สุดถามว่าได้อะไรก็ไม่ได้อะไรครับได้แค่จำนวนครั้ง แต่ ไม่ได้ช่วยอะไรมากครับ ผมก็จะมาวนมาเป็นท่า squat นะครับ ท่า squat นี่ผมจะชอบมากครับเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากครับ ช่วย burn ไขมันเสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของร่างกายครับ ถ้าเราไม่ชอบทำ squat เราก็สามารถโหนบาร์เบลได้ครับ บาร์เบลก็ช่วย เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ทุกส่วนของร่างกายครับ ผมจะทำอยู่ประมาณ3เซตครับ เซตหนึ่งก็มีอยู่2ท่าครับก็มีท่าดันพื้นแล้วก็ท่า squat ครับทำวนไปเรื่อยครับ ทำวนกลับไปกลับมาอยู่นี้ครับ ผมจะเป็นคนชอบออกกำลังกายมากครับจะมีออกเช้ากับเย็นครับ หลังออกกำลังกายเสร็จผมจะพักหายเหนื่อยสักพักหนึ่งแล้วก็จะไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จจะทำให้เราสดชื่นมากครับ และก็จะ รับประทานอาหารเช้า แล้วก็ตบท้ายด้วยกาแฟดำครับกาแฟดำก็ช่วยให้เราเผาผลาญไขมันได้ดีมากครับ นี่ครับผมจะให้หน้าอกชนกับหัว นิ้วมือนะครับ แล้วก็ปลายคางจะหลดกับพื้นเลยครับ จะทำอย่างนี้ตลอดไปครับขึ้นสุดลงสุด แล้วก็วนมาเป็นท่า squat ครับ บางครั้งผมจะใช้ดัมเบลช่วยบางครั้งก็ตัวเปล่าๆครับ หรือไม่ก็จะเป็นใช้ลูกกลิ้ง เอาเท่าที่เราไหว เพราะท่านี้ไม่ถือว่าหนักมากครับผมก็เลยไม่ได้ทำการวอร์มก็จัดเลยครับจัดทีเดียวเลย ถ้าท่าไหนที่เราใช้แรงเยอะ แล้วจะส่งผลให้กล้ามเนื้อเราอักเสบเราก็ต้องวอร์มก่อนครับ วอร์มอย่างน้อยสักนาที2นาทีก็ได้ครับ แล้วแต่เราสะดวก แต่ถ้าจะออกกำลังกายนานสักชั่วโมงหนึ่งก็ วอร์มสักประมาณ 20-30 นาทีครับ เพื่อลดการบาดเจ็บของร่างกาย ยิ่งเราไปทำพวก bodyweight อย่างนี้ เราใช้อุปกรณ์หนัก เราก็ต้องควรวอร์มร่างกายให้ตามระยะเวลาครับ อย่างต่ำต้อง 20 นาทีครับ ไว้พบกันใหม่นะครับผมครับ สวัสดีครับ